นี่ได้สภาพสวยกิ๊บเลยนะอืมก็ถือว่าโอเคฮะ รถก็ สภาพก็โอเคใช้ได้แต่ผมที่ผมซื้อมานะฮะเพราะว่าเอาเครื่อง นี่ สวยไหม หล่อเลยนะ วันนี้นะครับผมจะเอารถคันนี้ให้พ่อซึ่งพ่อเขามาจากบ้านแม่เนาะอยู่ที่บุรีรัมย์ใช่ไหม พอดีเขาได้สูญเสียรถคันหนึ่งที่ว่าหลานเขาอะเอาไปจำนำใช่ไหมเอาไปขายนะครับ ก็แกก็เสียใจอยู่พักหนึ่งนะแต่วันนี้นะฮะผมให้รถคันนี้แกคันหนึ่งให้แกไปใช้ได้เข้าสวนเข้าไร่เข้านานะฮะ แล้วให้พ่อมาดูรถคันนี้ว่าเขาชอบไหมนะฮะแล้วถ้าเกิดว่าเขาโอเคเขาชอบก็นะให้เขาเอาไปเลยนะครับก็ถือว่าเป็นของขวัญของพ่อนะวันนี้นะครับผมจะทำในสิ่งที่ดีให้พ่อผมครับคืออันนี้เลยครับผมจะยกให้พ่อผมไปใช้ที่สวนนะครับก็ถือว่าเป็นของขวัญวันพ่อนะย้อนหลังเนาะ ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีเนาะเพราะว่าเราเป็นลูกนะเราก็กตัญญูแล้วก็ทำในสิ่งที่ดีให้กับพ่อแม่เรานะอยากทำอะไรทำเลยวันพรุ่งนี้เราอาจจะอาจจะมีโอกาสได้ทำนะ